เอา action เลย
Action เอาเลย
เลยป่ะเฮ็ดหยัง ยังว่าเดี๋ยวปากก่อนนายเข้า
บ่ได้ครับสีหน้าบ่ได้ให้มันคักกว่านี้
คักก็หนี
ดึงว่า
แบบเอา action
อ่ะ
ได้เลย
เฮ้ย
ส่วน
ไป หน้าป่ะ ไปหน้า แมน แมนฝนตกพอดี
เอาเลย
เฮ้ยว่าออกไปหน้าเดี๋ยวปากก่อนฝนตกเหรอ
ไปหน้าดิ
แมนไปหน้า ไปป่ะ อ๋อตรง
บ่เรียนปกติ
พอเล่นไว้ดิไปปุ๊บอะ
โอ้ตัวนึงลูก
พอเล่นแบบอ้าว
อืม
มองอะไรอย่างเงี้ยนะ
แมน
มองอะไร
อ่ะเรียนคือยังบางหนึ่งหน่อยก่อน
ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
Action
มองอะไร
แกเยี่ยม action
ไปไป
Action เออมองมันบังหน้ามือน้อยอ่ะบังหน้า เดี๋ยว
ต้องทำหน้า
Action
ก็เห็นห้องนี้ดีว่ะ
Action
แต่งตัววับวับแวมแวมคืออยากมีแฟนวัดจังสันทอ เลย
ครับ Action
แต่งตัววับวับแวมแวมคืออยากมีแฟนว่าจังสันทอ
เอา action
หนีตัวนี้
ส่องมาหากล้องได้ไหม Action
ไปไป
เอ้ย
หมอเขาว่าหนีหนีหนี